ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง มันดีแค่ไหน ทำไมเล่นแล้วมันแย่ลงแย่ลงแต่อโมริมไม่คิดจะเปลี่ยน เขาเป็นอัจฉริยะด้านแท็กติกหรือเป็นแค่คนดื้อรั้นคนหนึ่งไปติดตามพร้อมกันกับเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม
ผ่านไปกี่วิความรู้สึกของแฟนผีก็ยังเจ็บปวดเหมือนเดิมจนความรู้สึกของพวกเขาเนี่ยมันด้านชา และสามารถยอมรับได้ว่านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดที่ห่วยแตกชุดหนึ่งเท่าที่เคยเห็นด้วยตาตัวเองมาเลยครับ จนหลายคนเนี่ยเริ่มอดเป็นห่วงผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมไม่ไหว โดยเฉพาะกับการที่เขาเนี่ยพยายามยึดมั่นที่จะเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตลอดมา ไม่มีการเปลี่ยนแย่แค่ไหนก็จะเล่นระบบเดิม เราจึงตั้งคำถามว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่าหากมีการเปลี่ยนระบบมีความยืดหยุ่นเพื่อเอาตัวรอดในระยะเวลานี้คำถามคือนี่คือความแน่วแน่ของกุนซือที่ต้องการสร้างรากฐานในระยะยาวหรือเป็นเพียงความดื้อรั้นที่อาจทำให้ทุกอย่างพังลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็นในสถานการณ์ที่ทีมกำลังระส่ำระสายแบบนี้การคงไว้ซึ่งระบบเดิมจะช่วยให้ทีมมีความมั่นคงได้จริงหรือไม่อะไรที่ทำให้อโมริมยึดมั่นในระบบนี้ครับเขามีความดื้อรั้นจริงหรือเปล่าไปเริ่มกันเลยกับประเด็นแรกครับอัจฉริยะด้านแท็กติกหรือแค่คนดื้อรั้นก่อนที่จะเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอโมริมคุมสปอร์ติ้งลิสบอนในซีซั่นนี้ด้วยผลงานไร้พ่ายเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกุนซือดาวรุ่งแห่งยุคมีระบบที่น่าตื่นตาตื่นใจและสามารถสร้างปรากฏการณ์ในลีกโปรตุเกสจากการพาลิสบอนเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ในลีกอีกครั้งเขาแบกความมั่นใจมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมกับพกระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เพื่อติดตั้งเป็นระบบหลักให้กับปีศาจแดงครับและเขาก็ยังยืนยันตั้งแต่บทสัมภาษณ์แรกในฐานะกุนซือผีว่าตนเนี่ยจะยึดมั่นในระบบดังกล่าวแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนโดยเขาระบุว่าในฐานะโค้ชคุณต้องเลือกแนวทางของตัวเองและผมเลือกแนวทางของตัวเองมาเสมอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลือกที่จะเสี่ยงนิดหน่อยและผมเชื่อมั่นในวิธีการเล่นของเรามากนักเตะของผมก็ต้องเชื่อเช่นกันไม่มีทางเลือกอื่นแต่แล้วพอผลงานของปีศาจแดงไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับสื่อก็หันมาตั้งคำถามว่าระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ย work แล้วจริงหรอก่อนที่อาโมริมครับจะตอบว่าหากคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงระบบตัวเองเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยนั่นคือจุดสิ้นสุดสำหรับโค้ชไม่ว่าคนไหนก็ตามผมถูกจ้างเพราะระบบของผมคุณหันหลังกลับไม่ได้แล้วดังนั้นผมจะทำหน้าที่ต่อไปจนวันสุดท้ายด้วยไอเดียของผมบางทีผมอาจจะเปลี่ยนระบบหรือคุณต้องเดินหน้าต่อกับไอเดียของคุณแต่สุดท้ายสโมสรก็เปลี่ยนโค้ชมันคือทางเลือกที่ทุกคนต้องตัดสินใจในฟุตบอลส่วนถ้าทางเลือกนี้เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดผมก็จะถ่ายทอดความตั้งใจของผมต่อไป ตอนแรกๆแฟนผีก็รู้สึกใจชื้นนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยรับไม่ได้กับการที่แท็กติกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในยุคหลังๆ จนนักวิจารณ์หลายคนเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าแมนยูไนเต็ดมีสไตล์การเล่นแบบไหน อย่างไรก็ตามการยึดมั่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริมเนี่ยกลายเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะนับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันยูไนเต็ดมีเกมที่ดีภายใต้ระบบนี้น้อยมาก ส่วนใหญ่พวกเขาเจอพบเห็นแต่ความล้มเหลวจนชินตาครับ ซึ่งอโมริมคุมแมนยูไนเต็ดทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดครับ ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ เก้า ส่วนในพรีเมียร์ลีกครับ แข่ง สิบห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ แปด จนตอนนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกสำหรับแฟนผีมันไร้ซึ่งความสนุกไปแล้วครับ โดยเฉพาะกับการได้เห็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่มีบาดแผลฉกรรจ์ในทุกๆ week ไม่ว่าจะเป็นกองหลังลงไปกองในแนวลึก เพราะคู่กองกลางมันมันดูหลวม แพ้คู่แข่งตรงแดนกลางแทบทุกนัด โดนเจาะตรงนี้เสมอ เช่นเดียวกับแนวรุกที่หันหน้าไปก็เจอแต่ผู้เล่นของคู่แข่ง แถมคู่แข่งก็จับทางได้ว่าแมนยูเนี่ยจะพยายามเล่นเกมรุกจากวิงแบ็ก พวกเขาก็แก้ทางด้วยการดันสูงเพื่อกดให้วิงแบ็กของปีศาจแดงเนี่ยต้องยืนต่ำและไม่สามารถเล่นเกมรุกได้ถนัดนักครับ ส่วนนักเตะหลายคนก็ยังดูไม่เข้าใจกับระบบนี้นะ จากเมื่อก่อนต้องเล่นเป็นปีกตอนนี้ต้องมาเล่นเป็น playmaker จากเมื่อก่อนเล่นกองกลางสามคนตอนนี้ต้องมาเล่นเป็นกลางคู่ แถมยังเป็นกลางคู่ที่มีพื้นที่ให้รับผิดชอบมากกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักด้วย และถ้าคุณมองลึกลงไปจะเห็นได้ว่าทุกเกมที่แพ้เนี่ยมันเกิดจากข้อผิดพลาดเดิมๆครับ เช่นวิงแบ็กหมดแรงในช่วงท้าย เพราะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกม แนวรับสามตัวโดนคู่แข่งฉีกขาด เมื่อเจอกองหน้าที่เร็วกว่า แดนกลางขาดพลังขับเคลื่อน และต้องเล่นด้วยมิดฟิลด์ตัวกลางแค่สองคน และปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ นักเตะชุดนี้เล่นระบบนี้ไม่ได้เลย ซึ่งภาพรวมตอนนี้ครับมันคือวิกฤตหนักอย่างแท้จริง แต่อโมริมก็ยังยึดมั่นในแท็กติกเดิมไม่เปลี่ยน จนแฟนผีที่เคยคาดหวังครับเริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมต้องเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ตลอด รู้อยู่แล้วว่าวิงแบ็กไม่ดีพอแล้วจะเล่นระบบวิงแบ็กทำไมทำไมถึงไม่ปรับแท็กติกให้เข้ากับนักเตะล่ะ ถ้าระบบนี้มันไม่ work ในพรีเมียร์ลีกทำไมไม่ลองระบบอื่นบ้าง หรือแม้แต่แกรี่เนวิลครับ ก็เชื่อว่าระบบนี้เนี่ยมีนักเตะปีศาจแดงไม่ยอมรับ แล้วมันแทบไม่ต่างจากระเบิดเวลาครับ โดยแกรี่บอกว่าเมื่อผมได้ฟังสัมภาษณ์ที่อโมริมพูดถึงการพยายามเอาชนะเกมต่างๆเนี่ยเพื่อที่เขาจะสามารถโน้มน้าวใจผู้เล่นให้เชื่อถึงไอเดียของเขาได้เนี่ยซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันน่ากลัวมาก มันบ่งบอกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีนักเตะจำนวนหนึ่งที่ต่อต้านอโมริม แล้วไม่ยอมเล่นในแบบที่เขาต้องการ และต่างคนก็ต่างปล่อยให้สโมสรเนี่ยกลายเป็นเวทีต่อสู้ที่ต้องเอาชนะกันระหว่างโค้ชกับนักเตะ จนทุกคนเนี่ยเลยปล่อยให้ผลการแข่งขันมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ สถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่ต่างจากระเบิดเวลาเลยด้วยซ้ำแต่ความจริงคืออโมริมไม่ได้เป็นกุนซือประเภทที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาตัวรอดครับ เพราะเขายอมตายกับแนวทางที่ตัวเองเชื่อมั่น แย่แค่ไหนก็ต้องเล่นระบบเดิม เขาไม่สนว่าคู่แข่งจะจับทางได้ ไม่สนว่านักเตะในทีมเนี่ยอาจไม่เหมาะกับระบบนี้ เขาเชื่อว่าถ้าคุณให้เวลากับระบบมากพอมันจะ work เอง โดยหลังจากจบเกมเสมอกับเอเวอร์ตันสองต่อสองเนี่ยนักข่าวได้ไปถามอีกครั้งว่า คุณจะไม่เปลี่ยนระบบจริงๆเหรออโมริม ก่อนอโมริมจะตอบว่า เรามี สอง วิธี อย่างแรกคือลืมแนวคิดใหม่ๆไปเลย แล้วเปลี่ยนไปพยายามรับมือคู่แข่งแบบเกมต่อเกม แล้วปีหน้าเราก็จะวนกลับมาเจอแต่ปัญหาเดิมๆอีกครั้ง หรือเราจะลองเริ่มต้นใหม่กับไอเดียใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลย เสี่ยงและทนทุกข์อยู่กับมัน แล้วในปีหน้าเนี่ยเราจะเป็นทีมที่แตกต่างจากเดิม สัมภาษณ์นี้ครับสะท้อนไปถึงยุคของเอริกเทนฮากที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็เป็นกุนซือไฟแรงที่มีระบบชัดเจนมาจากอาแจกครับ แต่พอปรับใช้ที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยแล้วนักเตะไม่ตอบสนองเทนฮากก็เปลี่ยนแท็กติกเพื่อเอาตัวรอดแบบเกมต่อเกม เอาตัวรอดไปวันๆ สุดท้ายปีศาจแดงก็กลายเป็นทีมที่ไร้ซึ่งความชัดเจนเรื่องสไตล์การเล่นครับ แต่ปิดซีซั่นด้วยการมีถ้วยนะ ซึ่งมันคือวิธีที่ไม่ work ในระยะยาวสำหรับสายตาของอโมริมครับ โดยอโมริมเนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีเริ่มตั้งแต่วันนี้ยึดมั่นในทันที แย่หน่อยแต่ต้องอดทนเพื่อประโยชน์สูงสุดในอนาคตคำถามคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเวลามากพอให้เขาทดลองหรือเปล่า เพราะสิ่งที่อโมริมสื่อสารเนี่ยมันไม่ต่างกับการบอกว่าเฮ้ยปีนี้ช่างแม่งนะปีหน้าของจริง แต่มันไม่มีอะไรเป็นหลักค้ำประกันว่าซีซั่นหน้าระบบนี้มันจะ work ครับ และทำไมเขายังเชื่อมั่นในระบบดังกล่าวเราจะไปว่ากันต่อในข้อต่อไปครับกับอโมริมยอมตายเพื่อ สาม สี่ สอง หนึ่ง นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเดินหน้าเหมือนรถไฟไร้รางครับฟานเกามาพร้อมฟุตบอลครองบอลที่น่าเบื่อมูรินโญ่มาพร้อมแทคติกเกมรับสุดเหนียวแต่สุดท้ายก็ตายเพราะตัวเองโซชามีเกมสวนกลับที่สนุกครับแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งเทนฮากมาพร้อมกับการครองเกมและก็ pressing แต่จบด้วยความล้มเหลว แล้วอโมริมเข้ามาเพื่ออะไร สาเหตุที่อินนีออสเลือกเขาเข้ามาก็เพื่อให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีอัตลักษณ์ชัดเจนครับเพื่อสร้างทีมให้เล่นในระบบที่เขาเชื่อมั่น และเพื่อพัฒนาปีศาจแดงให้มีรูปแบบการเล่นแบบทีมระดับท็อปครับและที่เขายึดมั่นใน formation สาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยสร้างและออกแบบมันด้วยตัวเอง แล้วมันก็เคย work และสมบูรณ์แบบมากๆครับที่ลิสบอนนะฮะถ้าย้อนกลับไปที่ลิสบอนเนี่ยเราเคยได้เห็น สาม กองหลังที่คุมพื้นที่ได้อย่างแน่นปึกครับคุณได้เห็นวิงแบ็กเติมเกมแบบไร้รอยต่อได้เห็นกองกลางสองคนตัดเกมและเปลี่ยนเป็นเกมรุกในพริบตาได้เห็นสอง playmaker ตัวในฉีกแนวรับของคู่แข่งเป็นชิ้นๆทุกอย่างไหลลื่นครับนี่คือฟุตบอลที่อโมริมต้องการมันคือระบบที่เขายอมตายเพื่อมันครับและถ้าคุณอยากเข้าใจอโมริมคุณต้องเข้าใจในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เสียก่อนเราจะพาไปเจาะแบบง่ายๆนะครับอย่างแรกคือกองหลังสามคนเนี่ยไม่ได้เน้นประกบตัวแต่เน้นการคุมโซนครับรอให้คู่แข่งเนี่ยเข้าสู่กับดักของตัวเองวิงแบ็กสองข้างต้องเป็นนักเตะที่วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอด เก้าสิบ นาทีครับเป็นได้ทั้งกองหลังแล้วก็เป็นได้ทั้งปีกในตัวเดียวกันส่วนกองกลางสองคนครับคนหนึ่งเนี่ยต้องมีพลังงานในการตัดเกมส่วนอีกคนต้องสามารถเปลี่ยนจังหวะโต้กลับได้รวดเร็วครับในขณะที่ playmaker สองคนครับต้องหาช่องฉีกแนวรับและมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดส่วนกองหน้าตัวเป้าที่ต้องทำหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์ครับแล้วเขาก็ต้องทำหน้าที่เชื่อมเกมกับแนวรุกให้ smooth ด้วยทั้งหมดนี้ครับทำให้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เป็นระบบที่มีสมดุล และสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถูกสร้างทีมที่มี squad เอื้อต่อระบบนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ แค่วิงแบ็กอย่างเดียวเนี่ยพวกเขาก็มีตัวเลือกอย่างน้อย หกถึงเจ็ด คนแล้ว แต่กับแมนยูไนเต็ดครับ คนที่ดูเข้าใจในการเล่นวิงแบ็กเนี่ยมีไม่ถึง สาม คนด้วยซ้ำแถมกองกลางที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของแผนอโมริมเนี่ยก็ยังไม่เจอคู่หูที่ใช่ครับ ในขณะที่ สาม แนวรุกก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็มีนักเตะบาดเจ็บครับ เช่นอามัด ดิยาโล มันคือความจริงที่โหดร้ายครับแมนยูไนเต็ดไม่ได้มีขุมกำลังที่เหมาะกับระบบนี้เลย แล้วทำไมอโมริมยังยึดมั่นใช่ไหมฮะ ในมุมของอโมริมครับเขาไม่ได้มองแค่ตอนนี้ แต่เขามองถึงอนาคต และเขาเชื่อมั่นว่ามันคุ้มค่าที่จะรอ เขาเชื่อว่าถ้ายิ่งใช้ระบบนี้เร็วเนี่ยทีมจะคุ้นเคยเร็ว ถ้าทีมยืนหยัดกับแนวทางนี้นานพอมันจะพัฒนาไปเอง เขามองว่าถ้าผมเปลี่ยนไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม เพียงเพราะแรงกดดันเนี่ยนั่นแปลว่าผมไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ แต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับมันไม่ได้ให้เวลาคุณขนาดนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้เวลา หนึ่ง ปีในการสร้างแมนซิตี้ อาร์เตต้าใช้เวลา สอง ปีในการสร้างอาร์เซนอล แต่โค้ชแมนยูไนเต็ดไม่เคยได้เวลาขนาดนั้นครับ เพราะแรงกดดันมันสูงกว่าทีมอื่นหลายเท่า แฟนบอลอาจคิดว่าเฮ้ยถ้าระบบนี้มันใช้เวลา สองถึงสาม ปีเพื่อให้มัน work เนี่ยแล้วปีนี้เราต้องทนดูทีมแพ้ตลอดเลยหรือไงวะ ซึ่งความกดดันครับคือสิ่งที่กำลังท้าทายอโมริม และเราจะขอสรุปเรื่องในหัวข้อสุดท้ายครับกับยึดมั่นหรือดื้อรั้นเกินไป เราขอแบ่งถึงข้อดีและข้อเสียของการยึดมั่นในระบบของอโมริมนะครับ ในมุมที่ดีคือถ้าเขาได้รับการสนับสนุนและสร้างทีมให้เหมาะกับระบบนี้เนี่ยมันอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะยาวที่แมนยูเต็ดต้องการ มันมีความแน่วแน่ ความแน่วแน่ของเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จครับ ส่วนในมุมที่แย่คือถ้าเขายังเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ต่อไปทั้งที่ทีมไม่พร้อมเนี่ยมันอาจกลายเป็นความดื้อรั้นที่จะทำให้เขาเนี่ยถูกปลดก่อนที่ระบบนี้มันจะ work ครับ ถ้าเขาไม่ยอมปรับแท็กติกจากขุมกำลังที่มีเนี่ยแมนยูเต็ดอาจเสียเวลาไปอีก สองถึงสาม ปีแบบไร้ค่าด้วยซ้ำครับ และที่สำคัญคือพรีเมียร์ลีกมันต่างจากลีกโปรตุเกสครับ ทุกทีมที่นี่เนี่ยพร้อมลงโทษคุณทันที พวกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณได้ทดลองระบบแบบชิวๆอโมริมอาจคิดว่าเฮ้ยถ้ามัน work ที่สปอร์ติ้งเนี่ยมันก็ต้อง work ที่แมนยูแต่พรีเมียร์ลีกไม่ใช่ลีกโปรตุเกสที่โปรตุเกสอโมริมต้องเจอคู่แข่งระดับท็อปแค่เบนฟิก้ากับปอร์โต้คู่แข่งส่วนใหญ่ตั้งรับต่ำครับและเปิดโอกาสให้สปอร์ติ้งเนี่ยได้คุมเกม แต่ที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยทุกทีม pressing สูงและมีความเร็วในแนวรุกทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดหรือไบรตันเนี่ยยังสามารถโจมตีจนแมนยูลงไปหมอบได้ครับ ความจริงที่โหดร้ายคือพรีเมียร์ลีกไม่มีที่ให้กับคนที่ดื้อรั้น คุณต้องยืดหยุ่นเพื่อเอาตัวรอดเสมอเช่นเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับอาจมีแนวทางที่ชัดเจนแต่เขาก็ปรับระบบของเขาตลอดเวลา เยอร์เกนคล็อปมี gegenpressing เป็นหัวใจครับแต่เขาก็เรียนรู้จากความล้มเหลวแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเป็นกุนซือที่คิดว่าฉันถูกระบบนี้คือระบบที่ดีที่สุด และฉันจะไม่เปลี่ยนถ้าระบบของคุณไม่ได้ masterpiece จริงๆครับพรีเมียร์ลีกจะลงโทษคุณแบบโหดร้าย เหมือนกับที่อังเก้ ปอสเตโกคูกำลังเผชิญอยู่ในซีซั่นนี้เช่นกันครับ สุดท้ายแล้วครับคำถามสำคัญคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีเวลา มากพอที่จะรอให้รูเบน อโมริมพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่า เพราะฟุตบอลครับมันคือโลกของผลลัพธ์ และพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เวทีสำหรับการทดลองแนวคิดไปเรื่อยๆ คุณต้องปรับตัวให้เร็วหรืออาจถูกกลืนหายไป อโมริมอาจมองว่าความเชื่อมั่นในระบบคือกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่ถ้าระบบนี้ยังคงพาทีมดิ่งลงในทุกๆ week เนี่ยเขาจะได้อยู่ถึงวันที่ระบบนี้มัน work หรือเปล่าครับ บางที สาม สี่ สอง หนึ่ง อาจเป็นระบบที่ใช่สำหรับเขา แต่คำถามคือมันใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ และที่สำคัญมันจะบีบจนเขาเนี่ยอาจไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองเลยด้วยซ้ำครับ แต่ที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองครับ คือสิ่งนี้ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มี สี่ รสชาติ รสมะเขือเทศ รสกุ้ง รสสาหร่าย และรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream ครับ เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปาก อือหือ อือหือคำเดียวไม่พอครับบอกเลยฮะว่าไปเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ หรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้เลยครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ควรยึดมั่นต่อไปไหม หรือควรเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ก่อนที่อโมริมจะสายเกินไปลองคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Who, who, who ready? We ready? Who ready?